สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราอาจจะมาในสถานที่แปลกตานะครับ เป็น EP แรกของปีนี้ 2024 กันนะครับ เราอยู่ในหนึ่งในโครงการบ้านของอนันดานะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พามารีวิวบ้านนะ พามาชมความตื่นเต้นบางอย่างที่เดี๋ยวจะไปชมความตื่นเต้นนั้นด้วยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นใดสถานที่ที่เราอยู่ตรงนี้นี่คือคลับเฮาส์ของโครงการ Urbanio วิภาวดีแจ้งวัฒนะนะครับ เป็นพรีเมียมทาวน์โฮม3 ชั้น ราคาเพียงเริ่มต้นประมาณ 5 ล้านกว่าบาทนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ โครงการ Urbanio นี้จะเป็นโครงการที่ใกล้กับเส้นรถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วก็สีชมพูนะครับ ใกล้เลยก็คือว่าเซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ การเดินทางจากที่นี่ก็เรียกว่าวิภาวดีเข้าเมืองได้ง่าย ไปทำงานพระราม 9 ไปทำงานดินแดงไปทำงานเข้าไปในเมืองเลยถือว่าง่ายมาก แล้วก็เมื่อกี้ก่อนเข้ามาเราจะเห็นชุมชนอาหารการกิน เรียกว่าง่ายมากๆนะครับ คลับเฮาส์ตรงนี้ พอเข้ามาจากหน้าโครงการคลับเฮาส์ตรงนี้จะเป็นจุด focal point ที่เรียกว่าตื่นตอนเช้ามาสามารถมานั่งชิลๆตรงนี้นั่งกินกาแฟนะครับ แล้วก็บรรยากาศสบายๆนะครับ ก็ นี่คือโครงการ Urbanio วิภาวดีแจ้งวัฒนะนะครับ ความตื่นเต้นของวันนี้นะครับ คือเราจะมาส่งมอบ OraGoodcatGT แมวเหมียวน้อยรถ EV นะครับ จากแคมเปญ Daddy Clearance Sale เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราจับฉลากได้ผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ Urbanio Premium Town Home มาแล้วด้วยรถ OraGoodcatGT เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันปะ สวัสดีครับคุณโบครับ รถเรามาแล้ว OraGoodcatGT เดี๋ยวผมจะเป็นคน ถอยลงมาให้แบบ
ได้เลย
เรียบร้อยนะครับ ไปพร้อมกันครับ เงียบมากมีเสียงถอยหลังให้เรารู้ว่าเรากำลังถอยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราชวนคุณโบขึ้นมาไปด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเราพาไปบ้านคุณโบกัน โอเคครับคุณโบเดี๋ยวเราไปพร้อมกัน คุณโบซื้อที่นี่ตอนช่วงไหนนะครับ
ซื้อในช่วง
Daddy Clearance
ใช่ใช
ใช่ไหม่โอเค
แล้วก็พยายามแบบทำทุกอย่างให้มันโอนได้ภายในพฤศจิกา
แล้วก็กะเข้ามาอยู่ช่วงไหนครับคุณโบครับ
ค่ะเมษาปีนี้
ช่วงเมษาแปลว่าตอนนี้ยังตกแต่งอยู่
ก็มีวิศวกรมาช่วยดู
อ๋อวันนี้นัดวิศวกรมาด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ครับถือว่าเป็นผู้โชคดีมากๆแล้วก็คุณโบซื้อที่นี่เหตุผลหลักของซื้อที่นี่เพราะอะไรครับ
หลักๆเลยก็คือ location
ครับ
แล้วก็ รูปแบบของบ้าน
อ่า
คือพื้นที่บ้านอ่ะมันใหญ่เรารู้สึกว่าเข้ามาแล้วมัน
พื้นที่ใช้สอย
ได้ ใช่ถูกต้องพื้นที่ใช้สอยมันใหญ่
โอเค
แล้วก็มันการคมนาคมอ่ะค่อนข้างสะดวกแล้วก็ใกล้โรงเรียนลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อผมว่าหลักสำคัญคือใกล้โรงเรียนลูกแล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีน้องอีกคนนึงแล้วด้วยก็จะได้แบ่บอยู่ใน
ใช
area นี้ง่ายๆครับนี่เรามาถึงบ้านคุณโบแล้วเดี๋ยวเราจะลองถอยเข้าไปพร้อมกันให้ผมจะถอยให้คุณโบเลยนะ
ใช่ค่ะ ได้เลยขอบคุณมาก
ครับ ยินดีกับคุณโบมากสำหรับเจ้าแมวเหมียวน้อย OraGoodcatGT EV นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากครับ